หากจะให้คุณผู้ชมนึกถึงพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่มีชื่อเสียงนะคะ แน่นอนค่ะว่ามาดามทุสโซคงเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่อยู่ในใจนะคะ มาดามทุสโซเป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งสัญชาติอังกฤษค่ะ ซึ่งมีชื่อเสียงมากนะคะ ก่อตั้งโดยนางมารีทุสโซ ช่างปั้นหุ่นขี้ผึ้งชาวฝรั่งเศส มีสาขาแรกอยู่ที่ถนนเบเกอร์กรุงลอนดอน เมื่อปี 1835 โดยปัจจุบันนะคะมีสาขาอยู่ในเมืองสำคัญสำคัญกว่า 15 แห่งทั่วโลก และกรุงเทพมหานครก็ได้เป็นอีกหนึ่งเมืองที่มาดามทุสโซได้มาเปิดแสดงหุ่นขี้ผึ้งอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Sport on Tour by TAT วันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ชั้น 6 นะคะ สยามดิสคัฟเวอรี่กับที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่ทุกคนทั่วโลกค่ะ สามารถมาชมกันได้นั่นเองกับที่มาดามทุสโซนั่นเองค่ะ แต่จะเหมือนจริงขนาดไหนตามพลอยไปเลยค่ะ ที่ชั้น 6 สยามดิสคัฟเวอรี่มีมาดามทุสโซพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งต้นแบบ เจ้าของตำนานนานกว่า 250 ปีค่ะ พร้อมด้วยหุ่นขี้ผึ้งมากกว่า 90 ตัว อีกทั้งนี้นะคะยังมอบประสบการณ์พิเศษให้กับคุณผู้ชมค่ะ ได้ใกล้ชิดกับคนดังระดับโลกค่ะ และสามารถโอบกอดถ่ายภาพร่วมกับหุ่นทุกตัวได้ ราวกับได้พบปะบุคคลสำคัญบนพรมแดง หรือจะท้าดวลแข่งกับนักกีฬาคนโปรด โพสท่ากับเหล่านางแบบชื่อดังค่ะสำหรับใครนะคะที่มีเวลาว่างสามารถแวะมาที่นี่ได้เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซ สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 6 ค่ะสำหรับการเดินทางที่นี่ก็ไม่ยากค่ะ เพียงคุณนั่งรถไฟฟ้า BTS นะคะ มาลงที่สถานีสยาม และเดินทางจากสถานีสยามมาที่ชั้น 6 สยามดิสคัฟเวอรี่ก็จะถึงพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซแล้วแหละค่ะ ส่วนเวลาทำการเปิดปิดนะคะ จะเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาและซื้อบัตรเข้าชมได้ถึงเวลา 20 นาฬิกาค่ะ และสถานที่ต่อไปนะคะที่พลอยจะพามาเอาใจกับขาลุยที่ชื่นชอบกีฬาทางน้ำที่ไม่ต้องไปไกลถึงทะเลแต่อยู่ในกรุงเทพเรานี่เองค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าเป็นที่ไหนตามพลอยมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพลอยก็พาคุณผู้ชมมาถึงที่ Flow House Bangkok แล้วค่ะ
สำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬาโต้คลื่นสุดมันก็ไม่ต้องไปไกลถึงชายทะเลนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะคุณสามารถมาสนุกสนานเร้าใจได้กับกีฬาประเภทนี้ได้แล้วค่ะ ในเมืองกรุงนั่นเอง กับที่นี่เลยค่ะ สุขุมวิท 26 มีสถานที่เล่นกีฬาโต้คลื่นเปิดให้บริการนะคะ หรือเป็นสถานที่จำลองการเล่นกระดานโต้คลื่น ที่ให้เราเหล่าคนเมืองได้ไปลองเล่นกันชิลๆนะคะ คุณผู้ชม และที่นี่ก็เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนไปถึงเที่ยงคืนค่ะ Flow House นะคะถูกนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกา น้ำไหลด้วยความเร็ว 20 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และยังสามารถปรับระดับความแรงเพิ่มได้อีกด้วย สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งผู้ที่มาเล่นนะคะ อาจจะต้องมีการฝึกทักษะการทรงตัวกันเล็กน้อย แต่ไม่ยากจนเกินไปแน่นอนค่ะ แถมรับรองได้ถึงความสนุกสนานกับการโต้คลื่นอีกด้วย อีกทั้งนะคะก็ยังรับรองถึงความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานระดับโลก ส่วนใครนะคะที่อยากท้าทายการทรงตัว แต่กลัวเล่นไม่เป็นนะคะ เขาก็ยังมีครูฝึกนะคะ คอยช่วยสอนอยู่ด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมกีฬาทางน้ำที่เราให้บริการแล้วนะคะ ทาง Flow House Bangkok ค่ะ ก็ยังมีสถานที่รับรองสำหรับคนที่เหน็ดเหนื่อยจากการเล่นกีฬา ด้วยการบริการร้านอาหารค่ะ ที่จะมาเสิร์ฟให้ได้ริมลองรสชาติความอร่อย หรือใครนะคะที่อยากว่ายน้ำเพลินๆ ก็มีสระว่ายน้ำคอยให้บริการ หรือจะผ่อนคลายด้วยบาร์เครื่องดื่มที่เน้นเปิดเพลงฟังสบายๆ และห้องส่วนตัวสำหรับจัดเลี้ยงเพื่อพบปะเพื่อนฝูงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับสถานที่ที่พลอยได้พามาในวันนี้ค่ะ ทั้งได้กระทบไหล่คนดังนะคะ และยังได้เล่นกีฬาทางน้ำสุดมันด้วยค่ะ แถมนะคะยังอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครอีกด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพอยู่แล้วก็พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะมาดามทุสโซและ Flow House Bangkok ก็สามารถตอบโจทย์คุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ แล้วคุณจะหลงรักประเทศไทยค่ะ